สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องทุกคนเด้อครับวันนี้ผม TUTA Farm นะครับสิพาพี่น้องนะครับ มาเบิง วิถีชีวิตนะครับของ เกษตรกรนะครับชาวเลี้ยงงัวที่เลี้ยงแบบบ้านๆนะครับใส่พ่อพันธุ์บราห์มันเลื่อนลอยคุ้มฝูงแล้วก็ปลูกหญ้าเลี้ยงงัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับบ่ได้ให้หัวอาหาร หรืออาหารข้นนะครับผม อ่าส่วนโครงสร้างที่ได้นะครับ เกิดจากการที่งัวกินหญ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนี่ครับแต่ละโตก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม อ่าเนี่ยนะครับพี่น้องครับเบิ้งครับ เดี๋ยวจะ ย่างนะครับแล้วก็ถ่ายให้กับพี่น้องได้เบิ้งนะครับ อ่าอันนี้เป็น คุ้มฝูงนะครับพ่อพันธุ์คุ้มฝูงนะครับที่เขาเอาใส่ ในการคุ้มฝูงของเฮานะครับผมอันนี้เป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับอ่าอันนี้เป็นผลผลิตที่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็ กำลังกินยานะครับสงสัยกินยาบ่ทันหมู่นะครับก็เลยต้องมากินเล็มสุดท้ายหมู่เลยนะครับผม อ่า นี่ครับพี่น้องครับไอ้ แม่บอกของเฮานะครับส่วนตรงนี้คือลูกนะครับผม ลูกอะค่อนข้างที่จะโอเคนะครับ หนังหนานะครับผม อ่าเบิ้ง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 ลูกนะครับ <coughs> นี่ครับพี่น้องครับเบิ้งครับ ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับผม โครงสร้างดีโครงสร้างใหญ่นะครับ อ่ามาเบิ้ง ตรงนี้นะครับกับงัวกินหญ้าอิ่มๆแล้วนะครับก็จะ ในเวลาพักผ่อนนะครับนอนนะครับเพื่อที่จะช่วงบ่ายๆก็จะไป กินหญ้านะครับปล่อยลงแปลงนะครับเพื่อที่จะให้งัวนะครับได้มีกิจการกินนะครับแล้วก็การแทะเล็มนะครับผม อ่านี่ครับ เราจะมานอนอาบแดดซุ่มกันนะครับผม อ่านี่แหละครับพี่น้องก็ลองสังเกตเบิ้งนะครับผม
นี่นอนหลับตาเว้ย
งัวก็กินแล้วก็ มีการเคี่ยวเอื้องนะครับ อ่าก็จะยำแล้วก็นอนไปนะครับตาม สัญชาตญาณของวัวนะครับผมก็คือวิถีชีวิตของวัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม นี่ครับนอนหลับนะครับ เอาหนาจุดินเลยนะครับผม บ่ได้สนใจอิหยังนะครับ อ่าเดี๋ยวจะย่างให้พี่น้องได้เบิ่งทั่วๆนะครับผม โอเคครับ คลิปนี้นะครับกับพ่อคลินิกกันนะครับความลองใจนะครับกับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับTUTA Farm เด้อครับขอบคุณครับ